ลูกซอง 870 Golden Eagle ระบบแก๊ส blowback รุ่นใหม่ล่าสุดไม้แท้เหล็ก โลหะ สวยงามมาก น่าสะสมมากลูกซอง กดใส่ลูกใส่ปลอก ลายไม้สวย เติมแก๊สข้างหลัง พันท้าย ให้กล่องมี อะไร ลูก ปลอกลูก ปลอกกระสุน ให้ พร้อมจากโรงงาน3 ปลอก สวยๆพร้อมคู่มือ ลูก speed loader นี่พร้อม สวยงามมาก คู่มือ Golden Eagle งานสุดยอดเยี่ยม อันนี้กลัวตกโอเค สนใจทักมา ที่ ร้านบีกันพะเยา